สวรรค์ คือภพภูมิอันเป็นที่อยู่ของเทวดา เป็นเทวโลกที่อยู่อาศัยของกายละเอียด ที่เรียกว่าชกามาพจร เป็นภพภูมิอันมีความสุข สมบูรณ์ด้วยทิพยสมบัติต่างๆ ซึ่งสวรรค์มีทั้งหมดหกชั้น ผู้ที่จะไปจุติบนสวรรค์ได้นั้น จะต้องเป็นผู้ที่ประกอบบุญกุศลอันดีงาม ทางพระพุทธศาสนา เรื่องคติจักรวาลวิทยา ชกามาพจร คือสวรรค์หกชั้น ที่ยังเกี่ยวข้องกับกาม หรือสวรรค์ที่อยู่ในกามภูมิ เมื่อนับรวมกับภพภูมิของมนุษย์แล้ว จะเรียกว่า กามสุคติภูมิเจ็ด คือ ปรนิมมิตวสวัตตีภูมิ นิมมานรดีภูมิ ดุสิตาภูมิ